สวัสดีครับ สำหรับในคลิปนี้นะครับเราจะมาพูดถึงเรื่องของการรับมัดจำค่าสินค้าจากลูกค้านะครับ อันดับแรกก็ให้เรามาที่ตัวเมนูของระบบการขายได้เลยครับแล้วก็คลิกเข้าไปได้เลยครับ ของระบบการขายหลังจากนั้นตรงช่องขายและรับเงินนะครับให้เรามาที่ตรงหัวข้อของใบมัดจำนะครับตรงนี้ครับแล้วก็คลิกเข้าไปได้เลยครับตรงใบมัดจำเมื่อเข้ามาที่หน้า ของใบมัดจำแล้วนะครับก็ให้เรากดปุ่มเพิ่มที่ด้านบนซ้ายมือได้เลยครับ กดปุ่มเพิ่ม แล้วนั้นก็ใส่วันที่เอกสารให้เรียบร้อยนะครับ อันนี้ก็จะตรงกับวันที่ 23 มกรานะครับ ก็เลือกวันที่ 23 แล้วก็กดตกลงครับ หลังจากนั้นก็ชื่อลูกค้านะครับ ก็ให้เราเลือกลูกค้าเป็น Central Food Retail หรือลูกค้าที่ 2 ได้เลยครับ โอเค หลังจากนั้นก็เลื่อนลงมาตรงด้านล่างได้เลยครับว่า ใบมัดจำว่ามัดจำเท่าไหร่นะครับ อันนี้ก็มัดจำราคา 4,500 นะครับ แล้วก็พิมพ์ราคาให้ถูกต้องนะครับ โอเค เมื่อพิมพ์จำนวนเงินหรือว่าเรียบร้อยแล้วนะครับ เป็น 4,500 แล้วก็ตรวจสอบรายละเอียดอื่นครับ เป็นเงินสด ใช่ถูกต้อง เมื่อตรวจสอบรายละเอียดอื่นๆ ว่ามีความถูกต้องเรียบร้อยแล้วนะครับ เราก็ กดปุ่มบันทึกที่ด้านบนซ้ายมือได้เลยครับ ก็รอสักครู่ครับเราก็จะได้เป็นตัวใบมัดจำของรายการวันที่ 23 มกราเรียบร้อยแล้วนะครับ แล้วนั้นก็ให้เรามาที่แสดงเมนู ท้ายรายการนะครับ ที่เป็น 3 จุดนะครับ แล้วก็คลิกครับ แล้วก็กดปุ่มพิมพ์ที่อยู่ตรงอันแรกนะครับ ก็กดปุ่มพิมพ์ได้เลย เพื่อที่จะพิมพ์ออกมาเป็นใบมัดจำที่เป็นไฟล์ PDF เพื่อที่ส่งให้ลูกค้าต่อไปนะครับผม โอเค ก็เสร็จสิ้นเรียบร้อยแล้วครับ ก็ขออนุญาตจบ การนำเสนอคลิปนี้ไว้แต่เพียงเท่านี้นะครับผมครับ ขอบคุณครับ
원해 많이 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 원해 많이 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 원해 많이 많이.